เราปฏิบัติตัวอย่างไรจึงชื่อว่าทำบาป ถ้าเราเจตนาทำในสิ่งที่ดี แต่มีคนมาขัดขวางเรา จะถือว่าผู้นั้นทำบาปได้ไหม
บาปคืออะไร ปาปกานังอกุศลานัง บาปอกุศล คือการเบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น เบียดเบียนเนี่ยเบียดเบียนอย่างไร มันก็ต้องมีเกณฑ์มาตรฐานของความเบียดเบียน การฆ่าเนี่ย มีคนมาฆ่าเราเนี่ยเราชอบไหมมีคนมาฆ่าโยมโยมชอบไหม มีคนมาขโมยของโยมโยมชอบไหม ดังนั้นการฆ่าการขโมยเนี่ยเป็นธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่ไม่น่าพอใจกับโยมใช่ไหม แล้วโยมคิดว่า ธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจเนี่ย คนอื่นเขาจะชอบไหม เขาก็ไม่ชอบเหมือนกันถูกต้องไหม แล้วเรานำธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไปมอบให้กับคนอื่นเนี่ยเอาการฆ่าไปมอบให้กับคนอื่นเอาการขโมยไปมอบให้กับคนอื่นคนอื่นเขาจะชอบไหม นี่ไงอาการของการเบียดเบียน นี่แหละปาปกานังอกุศลานัง ใช่ไหม ดังนั้นการเบียดเบียนเนี่ยก็คือสิ่งนั้นเราเองก็ไม่ชอบไง เรามีคนรักมีคนมาแย่งคนรักเราเราชอบไหม ไม่ชอบ มีคนมาโกหกเราเราชอบไหมไม่ชอบ เราไม่ใช่คนขโมยของเข้ามาโกหกแล้วเราเป็นคนขี้ขโมยเราชอบไหมไม่ชอบ เขาพูดไม่จริงอ่ะถูกต้องมา นี่ไงเบียดเบียน แล้วเมื่อเรากระทำการเบียดเบียน โยมว่าความเดือดร้อนใจเกิดขึ้นไหม โยมคิดว่าคนขโมยของเนี่ยเดือดร้อนใจไหม เป็นทุกข์เดือดร้อนใจถ้าไม่เดือดร้อนใจคงไม่หนีนะ อ่า โจรก็หนีกันทั้งนั้นนะใช่ไหม อ่า ตำรวจก็ตามจับใช่ไหม เดือดร้อนใจ ขโมยเขาเนี่ยเดือดร้อนใจ ฆ่าเขาเดือดร้อนใจไหมเดือดร้อนใจ วิปฏิสารความเดือดร้อนใจเกิดขึ้น โยมไปอยู่ในป่านั่งสมาธิกังวลไหมกังวล เรื่องเหล่านี้ขึ้นมาโอ้โหจะโดนตามจับเมื่อไหร่เนาะ <laughs> คิดละกังวลละใช่ไหม อ่านี่ความเดือดร้อนใจ ดังนั้นข้อประพฤติกายวาจาที่ไม่เป็นไปเพื่อบาปอกุศล ไม่เป็นไปเพื่อความเดือดร้อนใจก็คือศีลห้า ประพฤติกายอย่างนี้ประพฤติวาจาอย่างนี้เธอจะไม่เดือดร้อนใจ มีใครจับโยมไปขังคุกเพราะการที่โยมไม่ฆ่ามีไหม มีใครจับโยมไปขังคุกเพราะการที่โยมเป็นคนไม่ขโมย ไม่มีใครเขาทำกับคนดีใช่ไหม อ่า แต่ถ้าเราฆ่าเราขโมย เราประพฤติผิดในกามเราพูดโกหก คุกเริ่มเห็นลำไรแล้ว ใช่ไหมอ่าเนี่ย นะ บาปอกุศลเกิดละผลวิบากจะเกิดกับขึ้นกับเราละ เนี่ย อันนี้เป็น ผลวิบากที่เห็นได้ในปัจจุบันเลย อืม ดังนั้นลักษณะอย่างเนี้ยเรียกว่าบาปอกุศลพระองค์จึงบัญญัติ อกุศลกรรมบทสิบ นะ บาปสิบอย่างหนึ่งฆ่าสัตว์ สองลักทรัพย์ สามประพฤติผิดในกามสี่พูดโกหก ห้าพูดยุยงให้คนแตกกัน หกพูดคำหยาบ เจ็ดพูดเพ้อเจ้อ แปดโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น เก้าพยาบาทสิบมีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด เนี่ยสิบอย่าง สิบอย่างนี้พระองค์บอกว่าเป็นเหตุให้ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปรากฏ กุศลกรรมบทสิบตรงข้าม กุศลสิบอย่างบุญสิบอย่าง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ นะ ตรงกันข้ามกันสิบข้อเนี่ย ถ้าโยมทำ กุศลกรรมบทได้สิบข้อเนี่ย โยมสบายใจไหมสบายใจไม่มีความหวาดระแวงอะไรเลย นะ มีแต่ความสุขใจ คติที่ไปของผู้นี้หลังจากตายแล้วคือ มนุษย์หรือเทวดา นะ แต่ยังไม่เข้าถึงความไม่ตาย ยังไปเกิดอยู่ แต่เกิดในสุคติ นะ แต่ถ้าต้องการพ้นการเกิด ต้องไม่ให้ จิตสร้างอารมณ์ขึ้นมา ดังนั้นเวลาจิตสร้างอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราต้องรีบละไง จึงต้องมีการทำสมาธิให้ จิตมโนวิญญาณเนี่ย มาตั้งในอารมณ์อันเดียว แล้วฝึกการที่จิตเนี่ย มันไปสร้างการเกิดในอารมณ์อื่น เวลาไปคิดไปดำริเรื่องใดเนี่ย รับรู้อารมณ์ใดก็ตาม พระองค์บอกว่าภพใหม่ อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้ว น่ากลัวเพราะอะไรเพราะเมื่อเธอได้ภพใหม่ ได้ชาติใหม่ ชรามรณะจะตามมา แก่และตายจะตามมา ซึ่งเราไม่ชอบ แต่ก็ต้องได้ เพราะเราได้ภพ เราได้ชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ พระองค์จึงเปรียบเหมือนการได้พบว่า เหมือนเมล็ดพืชเนี่ย ตั้งลงบนผืนนา เมล็ดพืชมีที่ตั้ง งอกได้ไหม เริ่มงอกได้ นะ แล้วเมล็ดพืชงอกขึ้นมา เรียกว่าชาติ ดังนั้นถ้าเมล็ดพืชเนี่ยมันไปตั้งปุ๊บเราปัดมันออก การงอกของเมล็ดพืชมีได้ไหม ไม่ได้ เพราะเหตุปัจจัยนี้ไม่มี เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มีการงอกต้องไม่มีถ้าเมล็ดพืชไม่มีที่ตั้ง การงอกมีไม่ได้ นะ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป หลักการเนี่ยที่เราท่องเนี่ยก็คือหลักของเหตุผลนั่นเอง หลักของว่าธรรมชาติทั้งหลายเกิดมาจากเหตุ ไม่มีอะไร ที่มีโดย ไม่อาศัยเหตุ พระองค์จึงเรียกธรรมชาติทั้งหมดในโลกธาตุนี้ว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจะแปลว่าเหตุสมุปปันแปลว่าเกิดธรรมก็คือธรรมธาตุนั้น ธรรมธาตุนั้นเกิดจากเหตุ เหมือนที่อาตมา บอกโยมเนี่ยหรือฉีกกระดาษให้ดูเนี่ยให้เห็นถึงความเสื่อมของกระดาษเนี่ย การบัญญัติความเสื่อม จะมีได้ไหม ถ้าการเกิดไม่มีขึ้น การบัญญัติซึ่งคำว่าเสื่อมมีขึ้นมาไม่ได้เลย นะ ดังนั้นการบัญญัติปัญญัติการบัญญัติสิ่งนี้จะมีได้เพราะต้องมีสิ่งนี้มาก่อน ถ้าการเกิดมีการบัญญัติว่าเสื่อมจึงมี และเมื่อธรรมชาติคือเสื่อมมันมี การบัญญัติ ถึงความดับก็ย่อมมีจริงไหม เพราะเมื่อมันเสื่อมเรื่อยๆที่สุดมันต้องดับใช่ไหม นะนี่เป็นอย่างนี้ อ่าคำถามต่อไป
ขอบพระคุณค่ะ คำที่ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
อือฮึ
เกิดเป็นคนจน เป็นกรรมกร ก็เป็นเพราะกรรม เป็นคนรวย คหบดี ก็เพราะกรรม
อือฮึ
ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น มีวิธีแก้กรรมได้อย่างไร
อือฮึ เป็นเช่นนั้นเพราะว่าเราเข้าไปยึดมันเอง นะ เราอยากจะไปตกปลาเนี่ยต้องคิดก่อนไหม คิด ขณะที่เราคิดเนี่ยพระเจ้าบอกกรรมเกิดละ ภพเกิดคือกรรมเกิด คือที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณมีที่ตั้งเมื่อไหร่ นั่นคือภพ วิญญาณมีที่ตั้งเมื่อไหร่นั่นคือกรรม วิญญาณมีที่ตั้งตรงไหนนั่นคือเจตนา พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม อีกนัยยะหนึ่งพระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้น ของสัตตานังของผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวเกิด ความคิดเกิดขึ้นอารมณ์เกิดขึ้นว่าอ่ะเราไปตกปลา เราไปตามมัน เรากำลังสร้างกรรมสร้างกรรมละ เห็นไหม สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เราขยันเรียนขยันทำงาน นะเราสอบผ่านไหมสอบผ่านเรารวยไหมรวย นะ เราขยันทำงานเก็บเงินได้มีเงิน นะ ดังนั้น คนเราเนี่ย ที่จะเป็นอะไรเนี่ยพระองค์จึงบอกว่าเป็นเพราะกรรม และกรรมไม่ได้เกิดจาก ผู้ใดบันดาล ตัวสัตว์นั่นเองแหละบุคคลนั่นแหละ นะ ที่กระทำ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่สุจริตหรือทุจริต จะส่งผลให้สัตว์นั้น รับวิบากคือรับผลของการกระทำนั้นๆต่อไป นะ ดังนั้นพระองค์เนี่ยมองทะลุตั้งแต่อดีต อนาคตปัจจุบัน พระองค์ก็เลยบอก ปฏิปทา เพื่อการเป็นคนร่ำรวย ปฏิปทาเพื่อการเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงามน่าดูน่าชมยิ่งนัก รูปงามผิวพรรณงาม ต้องทำอย่างไร นึกออกไหม พระองค์บอกต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ โยมลองทำดูสิดูสิจะรูปงามผิวพรรณงามไหม เออ นะ แค่โยมโกรธนี่ก็หน้าตาไม่ดีแล้ว ใช่ไหมอ่านี่คือปฏิปทา ลองทำดู ผู้เจ้าบัญญัติไว้ถูกแน่นอน ไม่มีพลาด ลองฝึกดู ปฏิปทาเพื่อ ความมีทรัพย์ นะเพื่อความมีโรคน้อย ปฏิปทาเพื่อการมีอายุยืน พระองค์บอกว่า ทานอาหารที่ย่อยง่าย นะ อิ่มแล้วเนี่ยเดินจงกรม เพื่อให้ อาหารมันย่อยง่าย แล้ว การทานอาหารเพื่อความมีอายุยืนก็คือ ให้บริโภคแต่พอดี พอดีเป็นยังไง บอกไว้อีก เวลาทานเนี่ยให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย เห็นนะ แล้วเรากินอย่างพุทธเจ้าไหมไม่อัดเต็มตลอดเลย เผลอๆเต็มแล้วเกินเต็มอีกด้วยใช่ไหมท้องไม่พร่องเลยเนี่ย ย่อยยากไหมย่อยยากท้องอืดท้องเฟ้อนะ โรคภัยมาเพียบเลยอืม พระเจ้าสอนหมด ท่านเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง แล้วถ้าเราลองเดินตามพระเจ้าใช้ชีวิตตามที่พระเจ้าบอกเนี่ย ราบรื่น มีทั้งความสุขกายมีทั้งความสุขใจ ชีวิตผาสุกขึ้นทันทีเลย อันนี้เราก็ไปดูในโหลดแอปพลิเคชันพุทธวจนะเข้าไปมีหนังสือทุกเล่ม ปฏิปทาเพื่อความมีอาพาธน้อย อายุยืนมีทรัพย์ นะ ความมีโรคมาก ถ้าโยมเบียดเบียนสัตว์เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บเยอะ หนังสือปฐมธรรม ก็ได้ ฆราวาสชั้นเลิศก็ได้ นะ มีพระสูตรเหล่านี้บอกไว้ให้ นะ หรือภพภูมิก็มีนะในหนังสือภพภูมิ เราจะได้รู้ปฏิปทาแบบต่างๆนะ พระองค์บอกว่าเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนได้เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยฝ่ามือก็ตามด้วยก้อนดินก็ตามด้วยท่อนไม้ก็ตาม ด้วยสัตราก็ตามเพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้จึงได้มหาปุริสลักษณะ คือมีประสาทรับรสอันเลิศ นะ ย่อมเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคน้อย มีวิบากอันสม่ำเสมอไม่เย็นเกินไม่ร้อนเกินพอควรแก่การทำความเพียร ผลจากกรรมตรงนี้ การที่พระองค์เนี่ย ได้ตางามดุจตาวัว นะ เพราะพระองค์เนี่ย บอกว่าเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง เป็นผู้แช่มชื่นมองดูตรงๆมองดูผู้อื่นด้วยสายตาอันแสดงแห่งแสดงความรัก เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้จึงได้มหาปุริสลักษณะคือมีตาเขียวสนิทมีตางามดุจตาโค นะ ย่อมเป็นผู้มีบริษัทไม่กระจัดกระจายคือภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ นั้นเรามีบริษัทบริวารที่ดีไม่กระจัดกระจายนี่ก็ด้วยกรรมนี้อีกเหมือนกัน นะ เนี่ยในหนังสือภพภูมิเนี่ยโยมลองไปอ่านนะสร้างเหตุอะไรแล้วจะได้อะไร พระเจ้าบอกท่านมีมหากรรมวิภังค์ญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียดว่าสร้างกรรมอย่างนี้จะได้รับผลอย่างนี้นะ อ่า อ่า มีคำถามต่อไหม